แม่ขาหักกระดูกไม่เชื่อมต่อทานอะไรดีคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายอาหารเสริมมากเลยอ่ะหนึ่งคือแคลเซียม แคลเซียมเนี่ยไม่ต้องทานเยอะครับ เอาแค่ หกร้อย มิลลิกรัมต่อวันก็พอนะครับ ข้อสองคือวิตามิน ดี สาม วิตามิน ดี สาม เนี่ยมันช่วยอันแรกคือช่วยให้ แคลเซียมที่เรากินในข้อหนึ่งเนี่ยมันดูดซึมได้ดีขึ้น แล้วอันที่สองคือมันช่วย ทำให้แคลเซียมเวลามันถูกดูดซึมไปแล้วเนี่ยไปเกาะที่กระดูกได้ดีขึ้น ดังนั้นคนที่ทานแคลเซียมอย่างเดียวแต่ไม่มีวิตามิน ดี สาม กระดูกก็ติดครับ แต่กระดูกจะติดช้าหน่อย ข้อสามคือโปรตีน ทำไมต้องทานโปรตีนด้วยนะครับ จริงๆคนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดนะ คิดว่า กระดูกเนี่ย กินแคลเซียมกับวิตามิน ดี สาม ก็พอ อันนั้นมันเป็นคอร์เทกซ์คือขอบนอกของกระดูก แต่เนื้อกระดูกตรงกลางเนี่ยมันเป็นโปรตีนเป็นเลือดนะครับ พวกนี้ต้องใช้โปรตีนนะครับ อย่างน้อยโปรตีนเราทานก็ หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันจากอาหารทั้งสามมื้อ หรือบางคนบอกว่าคุณแม่ทานได้น้อยก็อาจจะทานเป็นโปรตีนวันละหนึ่งซอง จะเป็นโปรตีนพืช โปรตีนนม หรือเป็นเวย์คอมเพล็กซ์ก็ได้นะครับ วันละหนึ่งซองก็จะได้โปรตีนประมาณ สิบถึงยี่สิบสอง กรัมนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าทานตัวไหน